สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกครั้งกับห้องเรียนออนไลน์ของคุณครูหญิงนะคะ ในสัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยฉันรักประเทศไทยใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอาหารและขนมไทยกันค่ะ แต่ก่อนอื่นคุณครูหญิงอยากให้เด็กๆไปฟังเพลงเพลงหนึ่งนะคะ คือเพลงฉันรักประเทศไทยค่ะ
ฉันรักประเทศไทย งามวิไลในวัฒนธรรม บ้านทรงไทย ล้วนงามคำ กี่ผ้าไทย ทำวิจิตรบรรจง ภาษาไทยช่างไพเราะสำเนียงสนอพายไหลลง อาหารไทยยิ่งต้องเสริมส่ง จะลืมไม่ลง หากได้ชิมเออ ฉันรักประเทศไทย งามวิไลในวัฒนธรรม บ้านทรงไทย ล้วนงามคำ กี่ผ้าไทย ทำวิจิตรบรรจง ภาษาไทยช่างไพเราะสำเนียงสนอพายไหลลง อาหารไทยยิ่งต้องเสริมส่ง จะลืมไม่ลง หากได้ชิมเออ
เป็นยังไงบ้างคะ ฟังเพลงฉันรักประเทศไทยจบไปแล้ว เด็กๆรู้สึกรักประเทศไทยมากเหมือนคุณครูหญิงไหมคะ อ่านะคะ เพราะประเทศไทยของเราเนี่ยมีของดีมากมายเลยนะคะ ที่ต่างชาติก็ไม่มีเหมือนคนไทย เอกลักษณ์อย่างหนึ่งนะคะ ของคนไทยที่ต่างชาติเมื่อเห็นหรือเมื่อมานะคะ จะต้องมาลิ้มลอง นั่นก็คืออาหารไทยค่ะเด็กๆอาหารขนมไทยเนี่ยเป็นที่ขึ้นชื่อลือชาไปถึงต่างประเทศมากเลย ว่ามีรสชาติที่อร่อยนะคะ เดี๋ยวคุณครูหญิงจะมาเล่นเกมทายชื่ออาหารกับเด็กๆดีกว่านะคะ ให้เด็กๆเชิญคุณพ่อหรือคุณแม่เข้ามาร่วมเล่นกัน แล้วมาแข่งกับเด็กๆสิคะ ใครจะทายถูกก่อน เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ภาพมาค่ะ เด็กๆว่าอะไรคะทายถูกหรือยัง อาหารชนิดนี้คือ ต้มยำกุ้งเก่งมากเลยค่ะ เด็กๆหรือคุณพ่อคุณแม่ทายถูกก่อนคะ คุณครูหญิงเชียร์เด็กๆขอให้เด็กๆสู้ๆนะคะอ่า งั้นเราไปภาพที่สองกันเลยดีกว่านะคะ พร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามภาพมาค่ะ อะไรคะเด็กๆอาหารชนิดนี้คือ ผัดไทยเก่งมากค่ะผัดไทยเด็กๆเคยทานหรือยังคะผัดไทย ทานแล้วคุณครูหญิงเชื่อว่าคนไทยทุกคนต้องทานผัดไทยกันมาแล้ว ใครชนะคะเด็กๆเด็กๆหรือคุณพ่อคุณแม่ อ่าคุณครูหญิงอยากให้เด็กๆชนะ งั้นไปดูอีกภาพหนึ่งนะคะภาพที่สาม อาหารมาค่ะ อะไรเอ่ยเด็กๆโอ้ยอันนี้คุณครูหญิงแซ่บหลายแซ่บหลายเลยนะคะคุณครูหญิงชอบทานมากนั่นก็คือส้มตำใครชอบเหมือนคุณครูหญิงยกมือหน่อยค่ะ นี่คืออาหารสามชนิดที่ใครมาประเทศไทยก็ต้องมามาชิมนะคะคือต้มยำกุ้งผัดไทยส้มตำต่อไปเราจะมาทายขนมกันบ้างดีไหมคะเด็กๆอ่านะคะเด็กๆพร้อมหรือยังขนมภาพแรก ภาพมาค่ะ อะไรคะ ทอง ทองหยอดค่ะขนมทองหยอดเป็นลูกกลมๆอย่างนี้เราเรียกว่าขนมทองหยอดก็เป็นขนมไทยนะคะสมัยโบราณแม่กาลเกตนะคะสมัยแม่กาลเกตใช่ไหมคะอ่าทำขนมไทยเป็นเรียกว่าทองหยอด เด็กๆพร้อมหรือยังคะขนมต่อไปคือหนึ่งสองสามภาพค่ะ อ่าอันนี้คุณครูหญิงก็ชอบคือขนม ขนมชั้นค่ะเด็กๆเห็นไหมคะเป็นเรียงเป็นชั้นๆแป้งเป็นชั้นๆเรียกว่าขนมชั้น นะคะ เอ๊ะ อีกภาพหนึ่งดีกว่านะคะตอนนี้เด็กๆหรือคุณพ่อคุณแม่ได้คะแนนนำแล้วคะ คุณครูหญิงหวังว่าจะเป็นเด็กๆนะคะ ขนมอีกอย่างหนึ่งที่เป็นขนมไทยๆนะคะ หนึ่งสองสามภาพค่ะ นั่นก็คือขนม ขนมกล้วยเก่งมากค่ะขนมกล้วยนะคะขนมกล้วยก็เป็นขนมไทยอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ทำไมคะที่นิยมกัน แต่ว่า ตกลงหกข้อเด็กๆหรือคุณพ่อคุณแม่ชนะ ใครชนะก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะเราคือครอบครัวเดียวกันนะคะ วันนี้คุณครูหญิงจะมาชวนเด็กๆทำขนมไทยชนิดหนึ่งนะคะ ขนมไทยชนิดนี้มีขั้นตอนการทำง่ายๆ ใช้อุปกรณ์ไม่เยอะนะคะ และที่สำคัญขนมชนิดนี้ใช้กล้ามเนื้อมือมัดเล็กในการนวดแป้งคลึงแป้งแล้วก็ปั้นแป้งเป็นลูกกลมๆเล็กๆนะคะ ขนมชนิดนี้ก็คือบัวลอย วันนี้คุณครูหญิงมีวิทยากรรับเชิญที่มีความเก่งในด้านการทำขนมมาก นั่นก็คือน้องสาวคุณครูหญิงนะคะ น้องสาวคุณครูหญิงชื่อว่าคุณน้านายหรือน้านายน้านายเป็นคนที่ทำขนมอร่อยมาก คุณครูหญิงก็เลยเชิญน้านายมาช่วยคุณครูหญิงทำมาช่วยเด็กมาช่วยคุณครูหญิงสอนเด็กๆ ดีไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์และวิธีการทำบัวลอยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆสิคะว่าคุณครูหญิงมากับใครเอ่ย
สวัสดีค่ะ
เด็กๆยังไม่รู้จักใช่ไหมคะอ่าเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันเลยค่ะ คนที่จะมาช่วยคุณครูหญิงวันนี้คือคุณน้านายค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ
อ่าคุณน้านายจะมาช่วยคุณครูหญิงในการทำขนมไทยๆนะคะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะคุณน้านาย
ทำขนมบัวลอยสามสีนะคะเด็กๆ
อ่าส่วนผสมของเราต้องใช้อะไรบ้างคะ
ก็จะมีมันสำปะหลังแป้งมันสำปะหลังนะคะ แป้งข้าวเหนียว น้ำตาล กะทิ เกลือ สีผสมอาหารนะคะ มีสามสีนะคะเด็กๆ
เราจะลงมือทำกันเลยไหมคะคุณน้านาย ต้องใส่ส่วนผสมอะไรก่อนคะคุณน้านาย
ก็จะเป็น แป้งมันนะคะ
หนึ่งส่วน อ่าเดี๋ยวคุณครูหญิงเทให้คุณน้านายนะคะ หนึ่งส่วน เราจะใช้แป้งอะไรนะคะคุณน้านาย
แป้งมันสำปะหลังค่ะ
อ่าหนึ่งส่วน
หนึ่งส่วนนะคะเด็กๆครูจะตักให้อย่างนี้นะคะเทลงไปเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะเด็กๆสองส่วนค่ะ
แล้วก็ กี่ส่วนคะคุณน้านาย อ๋อแป้งข้าวเหนียวสองส่วนนะคะ
สองถ้วยตวงนะคะอย่างนี้ค่ะเด็กๆ
เด็กๆช่วยคุณครูนับด้วยนะคะ เท่าไหร่ละคะ หนึ่งถ้วย ค่ะ
นะคะ
สองถ้วยสองถ้วยตวง
สองถ้วยตวงนะคะ
จากนั้นทำอะไรคะคุณน้านาย
จากต่อนะเอ่อก็จะเป็นกะทินะคะ ซึ่งจะทำให้ รสชาติของบัวลอยเรามีความมันนะคะ
เวลาเททำยังไงคะคุณนาย
เทไปเราเราต้องพยายามคนนะคะ ว่ากะเอานะคะว่าให้มันเหนียวพอดีพอดีนะคะเด็กๆ
ใส่น้ำทีละเยอะๆได้ไหมคะคุณนาย
ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมันจะเหลวเกินไปนะคะ เด็กๆเราต้องใช้มือคนไปเรื่อยๆ
ค่ะ
เพื่อให้รู้ว่ามันจะมีความพอดีขนาดไหนนะคะ
ถ้าเด็กๆใส่น้ำทีเดียวเยอะเกินไป แป้งของเด็กๆอาจจะมาปั้นไม่ได้เพราะมันจะเหลวเกินใช่ไหมคะ
ใช่ถูกต้องแล้วค่ะคุณครูหญิง นะคะ เราก็ใช้สองมือนะคะ อ่ะคุณครูหญิงใส่อีกค่ะ
ทำไมคุณนายไม่เอาน้ำใส่อะคะ
ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าจะได้บัวลอยเราจะได้มีความมันนะคะ
อ๋ออันนี้เป็นเคล็ดลับของคุณนายเหรอคะ
ถูกต้องค่ะ
อ๋อเคล็ดลับเคล็ดลับแปลว่าอะไรเด็กๆทราบไหมคะเคล็ดลับแปลว่าถ้าทำตามนี้แล้วจะอร่อยมากค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ค่ะได้หรือยังคะ
ยังค่ะ
อืม
เห็นไหมคะมันยังเป็นแป้งอยู่เลยนะคะ เด็กๆต้องทำให้เนื้อเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เด็กๆอ่ะคุณหญิงใส่ค่ะพอก่อนค่ะ
ค่ะ
นะคะ นะคะเราจะเริ่ม
น้านายคะถ้าเกิดว่ามันเหลวไปเนี่ยทำยังไงคะคะ
เราสามารถเติมแป้งได้ค่ะ
อ๋อถ้าเด็กๆบังเอิญทำกะทิไปใส่ไปเยอะเด็กๆสามารถเติมแป้งได้
ใช่แต่เด็กๆต้องค่อยใส่นะคะ
นะคะ
ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะคุณหญิงใส่นิดนึงค่ะตรงนี้ค่ะตรงนี้เลยนะคะพอค่ะ
ค่ะ
นะคะเด็กๆเราก็จะทำการนวดนะคะ นวดเพื่อให้แป้งเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เริ่มเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ เด็กๆเป็นก้อนนี้นะคะมันเข้าไปแล้วเราก็จะเป็นก้อนนี้นะคะ เด็กๆเราก็จะแบ่งเป็น สามส่วนนะคะ เพราะเรามีบัวลอยสามสีนะคะ เด็กๆ สีที่สองแล้วก็สีที่สามนะคะ นะคะเราแบ่งให้เท่าๆกันนะคะ
อ่า
หลังจากนั้น
หลังจากนั้นทำอะไรคะ
เเราก็จะใส่ สีผสมอาหารนะคะ
สี ได้เลยค่ะ
ใส่ค่ะ
คุณครูหญิงช่วยนะคะใส่เยอะไหมคะ
หนึ่งช้อนก่อนค่ะคุณครูหญิงอ่าแล้วเราก็ดูนะคะว่าสีผสมอาหารไป
หนึ่งช้อนก่อนนะคะ
นวดไปอีกนะคะนะคะ
คุณนายสีที่ใช้ต้องเป็นสีอะไรนะคะ
สีผสมอาหารค่ะ
ใช้สีทั่วๆไปได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะนะคะ อันนี้เป็นสำหรับรับประทานทำอาหารอย่างเดียวนะคะ
ทำอาหาร
เด็กๆอ่ะคุณครูหญิงใส่ใหม่นี้
ถ้าเด็กๆเอาสีที่เด็กๆใช้ระบายสีใส่ลงไปจะอันตรายมากเลยนะคะเด็กๆใช้ไม่ได้ต้องเอาสีผสมอาหารเท่านั้นนะคะ
อ่าสีเหลืองก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆหนึ่งสีนะคะนี่คือสีเหลืองนะคะก็จะเป็น
สวยจังเลยค่ะคุณนายต่อไปนะคะเด็กๆเรานำแป้งบัวลอยที่เราผสมสีแล้วที่ได้นะคะที่มันเซ็ตตัวแล้วเนี่ยมาปั้นเป็นก้อนกลมๆนะคะเด็กๆเด็กๆหยิบขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็มาคลึงที่มือนะคะให้กลมๆนะคะแล้วก็วางลงไป เคล็ดลับนิดนึงคือเด็กๆต้องปั้นลูกบัวลอยเนี่ยนะคะให้ลูกขนาดสม่ำเสมอ ลูกเล็กใหญ่เท่าๆกันนะคะ เพื่ออะไรคะคุณนาย
จะได้สุกพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ
ปั้นบัวลอยจนได้สามสีแล้วนะคะเด็กๆขั้นตอนต่อไปเราทำอะไรคะน้านาย
เราก็จะไปต้มแล้วนะคะเด็กๆ
เรามาต้มน้ำค่ะเด็กๆเรามาต้มน้ำให้เดือดเลยนะคะ แล้วทำอะไรต่อคะคุณนาย
ต้มให้เดือดเสร็จปุ๊บเราก็จะใส่น้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาลนะคะ นะคะเด็กๆใส่ไป
น้ำตาลที่เราใช้เป็นน้ำตาลอะไรคะ
น้ำตาลอ้อยนะคะทำจากอ้อยนะคะ
ธรรมชาติ
น้ำตาลอ้อยธรรมชาตินะคะเด็กๆใส่เข้าไปสามช้อนนะคะ เลยนะคะ เข้าไปนะคะ
น้ำเชื่อมเดือดแล้วทำอะไรต่อคะ
เดือดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำบัวลอยที่
ปั้นแล้ว
ปั้นแล้วนะคะใส่ลงไปนะคะเด็กๆ วิธีสังเกตนะคะเด็กๆถ้าบัวลอยสุก คือบัวลอยจะลอยขึ้นมานะคะเขาถึงเรียกว่าบัวลอย
อ๋อเหรอคะอยู่ตรงนี้นี่เองคุณนายมาเฉลยให้เราฟังแล้วทำไมเขาถึงเรียกว่าบัวลอยนะคะ
นะคะ
พอสุกแล้ว
แป้งก็จะลอยขึ้นมา
แป้งจะลอยขึ้นมา
เขาจึงเรียกว่า
บัวลอย
บัวลอย
หลังจากที่บัวลอยลอยแล้วเราทำอะไรต่อคะน้านาย
ค่ะเราก็จะใช้
กระชอน
กระชอนนะคะตักบัวลอยขึ้นมานะคะใส่แล้วตักน้ำเชื่อมขึ้นมานิดนึงนะคะแล้วเราก็ตักใส่ไปนะคะเพื่อให้มันไม่ติดกันนะคะบัวลอยจะได้เป็นเม็ดไม่ติดกันนะคะเด็กๆต้องมีน้ำเชื่อมอยู่ในนี้นิดนึงนะคะเด็กๆนี่ค่ะ นะคะเราตักขึ้นมาจนหมดแล้วเรียบร้อยนะคะ
หลังจากนั้นเราทำอะไรต่อคะน้านาย
เราก็จะทำหัวกะทินะคะเราก็นำกะทิใส่เข้าไปในนี้เลยนะคะ เกลือนิดนึงนะคะเด็กๆอย่าใส่เยอะนะคะเดี๋ยวจะเค็มเกินไปนะคะ แล้วเราก็คนไว้สักนิดหน่อยนะคะอย่าไปคนเยอะเดี๋ยวหัวกะทิจะแตกมันนะคะเด็กๆก็ รอให้เดือดนิดนึงนะคะ คนไว้ให้เดือดนิดนึง แล้วนะคะเราก็จะทำการปิดไฟนะคะ อ่าแล้วเรานำกะทิ อ่านำบัวลอยที่เราทำไว้นะคะนี่นะคะเด็กๆตักมาเด็กๆชอบหวานก็ใส่น้ำเชื่อมลงไปนะคะ นะคะเพราะน้ำเชื่อม อันนี้มันหวานอยู่แล้วตอนที่เราต้มบัวลอยนะคะ นะคะเด็กๆก็นำกะทิมาใส่ ราดลงไปนะคะ เลยเห็นไหมคะ ใครชอบกะทิเยอะๆก็ราดไปเยอะๆเลยนะคะ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้ยน่าทานจังเลยค่ะ เป็นไงคะเด็กๆบัวลอยสามสีของเด็กๆเสร็จแล้วน่าทานไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆบัวลอยของเด็กๆอร่อยไหมคะ หน้าตาน่ารับประทานไหมคะ อ่าคุณครูหญิงว่าต้องอร่อยแน่เลยอย่าลืมไปชวนให้คุณพ่อคุณแม่ทานก่อนนะคะ แล้วส่งคลิปมาเล่าให้คุณครูหญิงฟังด้วย นะคะว่ารสชาติบัวลอยของเด็กๆเป็นยังไงบ้าง สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวคุณครูหญิงต้องไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าคุณครูหญิงจะมีเรื่องสนุกๆอะไรที่มาสอนเด็กๆต่อไปนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊าย